ทำเสียวโชว์เปลือกนอนบนสุดแซ่บรีวิวสินค้า อีกหนึ่งสาวที่แฮปปี้กับชีวิตมากในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักดูเหมือนจะกลายลายเป็นอย่างที่จะลงตัวได้ขณะชะงั้นหมด สำหรับนางเอกสาวในแก๊งเฟอร์บี้อย่างแมท ภรณีและหวานใจกันธุรกิจหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ และเป็นที่รู้กันดีว่าสาวแมทนั้นเธอทำธุรกิจ สบู่ ซึ่งหลายๆ ครั้งที่เธอจะลงโพสต์ขายในอินสตาแกรมในแฟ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 นก็แฟนแฟนคลับก็ได้เลือกซื้อกันอย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวแมทเธอก็ได้โพสต์ภาพลงอ่างแถมถอดบนยังสุดแซ่บเลย แซ่บไปเลยละล่ะค่ะ